ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ วันนี้เป็นวันที่ที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็คงจะเป็นวาระสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปพัก นี้คือสถูป เอ่อ แห่งการถวายเพลิงศพของท่านพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวา หลังจากทำกิจ ที่เป็นการ บูชาคุณของมารดา เขาเรียกว่าบุคคลผู้กตัญญู สูงสุดรองจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และก็เป็นแบบอย่างอันประณีตอันประเสริฐที่จะบอกเราว่า ผู้ที่มีปัญญามากเพียงไรนั้น ก็ย่อมมีความกตัญญูต่อมารดาบิดามากเพียงนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ความประเสริฐเหล่านี้ ผู้ที่มีปัญญาดีเท่านั้นที่จะรู้ว่าเป็นสิ่งที่เกื้อกูลต่อกุศลนานาประการ และเป็นปัจจัยเข้าถึงความพ้นจากทุกข์ได้ สำหรับความประเสริฐเหล่านั้นนะคะ เราทั้งหลายนั้นจึงควรถวายความนอบน้อมแด่พระทรงคุณอันประเสริฐ ผู้เป็นพระธรรมเสนาบดีอันเลิศ ที่มีความกตัญญูอันเลิศ นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ เป็นมีปัญญาธิคุณอันประเสริฐที่จะเกื้อกูลให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐใน ช่วงต้นค่ะ การถวายความนอบน้อมในช่วงเย็นวันนี้นั้น ก็ได้ระลึกถึงคุณว่าทรงเป็นตัวอย่างของความเคารพนอบน้อมต่อพระศาสดาสูงสุด เพราะมีปัญญามากที่สุดในหมู่สาวกทั้งหลาย ในสัมปสาทนียสูตร ท่านก็ได้กล่าวถึงว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตามนะคะ ท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ประเสริฐ อันเป็นผู้ดับนิวรณ์ห้าได้โดยสิ้นเชิง กระทำเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญสัมมัปปธานสี่ เป็นไปเพื่อ เกื้อกูลต่อโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคมีองค์แปดค่ะ นะคะ เราทั้งหลายนั้นผู้ปรารถนาจะออกจากวัฏทุกข์จึงต้องมีความเข้าใจในธรรมะเหล่านี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นปัจจัยในการออกจากทุกข์นะคะ ค่ะ นี้นะคะเราก็คงได้เห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในการสมาทานอาทานกุศลนานาประการของบุคคลที่เกิดในแผ่นดินนี้ หวังที่จะเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าต้องอาศัย
ป่วยไปนวดขาที่ไหนได้ลูก
ต้องอาศัย ปัญญา ต้องอาศัยศรัทธา ต้องอาศัยการสั่งสมไว้ในสันดานที่มีกำลังมากค่ะ
แม่ก็ร้อง บอกอุ้ยลูก แม่เพิ่งมารู้คุณของลูกวันนี้หลังจากนี้ท่านก็เลยอุทิศที่ทั้งหมดนี้ให้เป็นวัด
ค่ะ นี่ค่ะ
และเป็นที่ตั้งต้นมหาวิทยาลัยนาลันทาแห่งนี้เป็นต้นมา จนกระทั่งจบวันนี้ จนกระทั่งสิ้นสุดลมหายใจพุทธศาสนานี่คือที่บ้านของ
ท่านได้ทำกุศลในการกตัญญูได้สูงสุดแล้วนะคะ คือดูแลมารดาให้เข้าถึงความเป็นพระอริยะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นดวงตาของโลก เป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขตสาม ผู้แสดงธรรมเกื้อกูลให้อัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายได้ตรัสรู้ตามธรรมอันประเสริฐนั้น และก็เป็นปัจจัยให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงที่ศึกษาธรรมฟังธรรมตามคำสอนของพระองค์นั้นได้ผลจากทุกข์ได้จริง ค่ะ สาธุ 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 พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ พระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นพระธรรมราชา สาธุ พระอัครสาวกอันเลิศ ผู้เป็นธรรมเสนาบดีอันเลิศ สาธุ พระโมคคัลลานะอันประเสริฐ ผู้ทำให้พระศาสนาแผ่ไปด้วยฤทธิ์ที่มีและบุญญาฤทธิ์ที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว หนึ่งอสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปค่ะ สาธุหมู่พระสาวกทั้งปวง ทั้งที่มีแล้วในอดีตปัจจุบันและจักมีในอนาคตด้วยเสียงกล่าว